สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ ขณะนี้เราพาท่านมา พื้นที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี บ้านหัวทุ่งตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางครับ ซึ่งถือว่าสถานที่แห่งนี้ ได้ อำนวยการโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการ ท่านเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหาร พระอารามหลวง ซึ่งมีความ ตั้งใจและตั้งปณิธานว่าจะทำให้สถานที่แห่งนี้ เป็นพื้นที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้นตลอดถึง เรื่องเกี่ยวกับเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวครับ ในงานนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีพระภิกษุมาจำพรรษาคือท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้เข้ามาจำพรรษาเพื่อจะเป็น ผู้สนองงานเพื่อจะทำให้การขับเคลื่อนอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีแห่งนี้ พื้นที่จำนวน 47 ไร่ เป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้หน่วยราชการ ห้างร้าน สถาบันการศึกษาต่างๆ มาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าสูงสุดเลยทีเดียวครับ และขณะนี้ เราได้รับความเมตตาจากทีมงานของ พระ อุกฤษ อาทิตย์จิตโตครับ อยู่ที่วัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับกำลังมีการติดตั้งป้ายชื่อคำว่าอุทยานธรรมพระสุนทรมุนี บน กำแพงโบราณที่ใช้อิฐโบราณเป็นสถาปัตยกรรมสะท้อนถึงในเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาของชาวบ้านรุ่นต่อรุ่นครับใช้ดินเผา หรืออิฐมอญก้อนขนาดใหญ่เพื่อจะเป็น จุดเด่นเป็นจุดที่มีความสุนทรียภาพในเรื่องเกี่ยวกับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้นครับขณะนี้ทีมงานของท่าน อุกฤษอาทิตย์จิตโตครับพร้อมกับทีมงานจากอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับได้มาสะท้อนถึง ความเป็นช่างปั้นเป็นช่าง เขียนป้ายเป็นช่างทาสีเพื่อจะ จรรโลงให้กับ ป้ายอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีนี้มีความสวยงามมีความโดดเด่นสะดุดตาให้กับ ท่านผู้สานิกชนหรือว่านักเดินทางมายังบ้านหัวทุ่งตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางครับเพราะฉะนั้นรายการโฟกัสที่ลำปางวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพระเถรานุเถระทุกรูปครับแล้วก็ท่านอุบาสกอุบาสิกาครับที่มีการสนับสนุนร่วมทำบุญการสร้างซุ้มประตูสิงห์และกำแพงโบราณของอุทยานธรรมพระสุนทรมุนี โดยการนำของท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6และเป็นประธานมูลนิธิวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงแห่งนี้พื้นที่ 47 ไร่ครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านผู้สานิกชนและก็แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางวันนี้ได้ทราบข่าวอย่างนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านได้พาครอบครัวได้พาเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษาได้ลองมาเยี่ยมชมเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาแล้วก็มา เป็นใช้เป็นจุดที่เป็นปลีกวิเวกครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอุกิจอธิจิตโตพร้อมกับทีมงานครับที่ได้เดินทางจากอำเภอแจ้ห่มเข้ามาสนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธรรมลังการเพื่อจะให้สถานปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐานภายใต้ชื่อคำว่าอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีบ้านหัวทุ่งตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางครับนครลำปางนครแห่งความสุขแห่งนี้ก็ถือเป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่จะเป็นศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญของจังหวัดลำปางอีกแห่งหนึ่งครับอยู่ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ7 กิโลเมตรเองครับแล้วเรามีป้ายบอกเส้นทางมาโดยตลอดเส้นทางคมนาคมก็เป็นทางแอดฟันและทางคอนกรีตมาด้วยความปลอดภัยและสะดวกรวดเร็วครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอบคุณแฟนรายการครับที่ติดตามรายการของเรามาด้วยดีตลอดแล้วก็วันนี้ขอได้รับเกียรติกับท่านแฟนรายการสักนิดหนึ่งครับให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมงานทางด้านพระพุทธศาสนาและเป็นการ เรียนรู้ ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่อไปครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเค